สวัสดีครับน้องนิวสวัสดีครับผมสวัสดีครับไม่พบกันสนานเลยนะครับ กว่าโรค โรคระบาดนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยต้องอยู่ที่บ้านอยู่กับร้านนะครับไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้มีคลิปใหม่ลงนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีๆพาน้องนิวน้องนิวพาแม่มาทำอะไรนะ น้องนิวพาแม่มาต่อใบภาษีใบอนุญาตนะครับ จำหน่ายสุรากับบุหรี่นะครับบุหรี่ ภาษีนะครับ เนื่องจากใบภาษีจะหมดอายุในวันจันทร์ก็เลยมาต่อเอาไว้ นะครับเป็นใบประกอบการนะครับที่ที่ผู้เสียภาษีนะครับจำหน่ายเครื่องดื่มแล้วก็ บุหรี่แล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาส ให้น้องนิวมาพบ ทุกทุกท่านพี่ๆป้าๆน้าน้าอาอานะครับ ก็ไม่เจอกันสนานเลย ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนเลยตอนนี้แม่ก็ ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับ ต่อภาษี ครับก็เลย พามานะครับก็ พาน้องนิวมาทักทายนะครับทุกๆท่าน ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับคิดถึงเหมือนเดิมคิดถึงทุกๆท่านเหมือนเดิมไปเยี่ยมไปชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับขอให้ทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานดีขึ้นนะครับแล้วก็ เงินทองไหลมาเทมาร่ำๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้ก็ โรคระบาดนะครับกำลัง เขาเรียกว่าคุกคามมากเลย จะไปไหนมาไหนก็ลำบากนิดนึงนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกท่าน รักษาสุขภาพ เดินทางไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับผ้าปิดจมูกของเรานี่แหละครับ ใส่แมสป้องกันเอาไว้ก่อน ครับดีที่สุดก็ ซื้อกับข้าวซื้อกับปลาแล้วก็เข้าบ้านเลยครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรือว่าไปทำงานแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องไปที่อื่นนะครับไม่ต้องไปทะเลทลายที่อื่น ทำงานเสร็จก็กลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับผมทำอย่างนี้ทุกๆท่านก็ จะปลอดโรคได้นะครับจะห่างไกลได้เพราะว่าเรา ไม่ต้องไปสัมผัสกับ ใกล้ชิดกับผู้ที่ เราไม่รู้จักเนี่ยบางทีเขาเป็นเราเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่ตัวเขาก็ไม่รู้นะครับผม มันก็จะติดต่อกันได้ ทางที่ดีเราก็ทำงานเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเลย ซื้อข้าวกับปลาแล้วก็ ปรุงให้สุกนะครับผ่านความร้อน แล้วก็ จะได้ปลอดภัย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ครับ ก็ทำงานนะครับ ส่วนแม่น้องนิวก็อยู่เฝ้าที่ร้านนะครับ ผมก็ไปเฝ้าที่อีกร้านหนึ่งครับ เป็นร้านซ่อม ส่วนแม่น้องนิวก็จะอยู่ที่ร้านอีก ขายของนะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะครับ ให้แม่น้องนิวเฝ้า นะครับผม ส่วน ตอนเช้าผมก็มาช่วย พอบ่ายๆผมก็อาจจะกลับไปดูที่ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านซ่อมนะครับ ก็สถานการณ์โควิด ให้ซาซาลงนะครับ ก็จะมีคลิปพาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ผมจะพาเที่ยว รอบๆอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าที่ไหน ก็ถ้าได้ไปมีโอกาสไปนะครับ ก็จะนำคลิปดีๆนำภาพบรรยากาศ เที่ยวสนุกๆ แล้วก็แนะนำสถานที่ต่างๆ มาให้ชมกันนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ มาทักทายนะครับผมก็จะ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม <laughs> ฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งให้ด้วยนะครับ ให้กับน้องนิวนะครับผมนะครับผมสำหรับวันนี้น้องนิวจะขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย